สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Anfield Studio กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหนังเกาหลีเรื่อง รักหวานอมเปรี้ยว เรื่องราวของคู่รักที่พยายามก้าวผ่านประสบการณ์ทั้งร้ายและดี เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ระยะไกลให้อยู่รอดในโลกแห่งความเป็นจริง บทพิสูจน์รักแท้ของพวกเขาจะหวั่นไหวให้กับระยะทางที่ห่างไกลหรือไม่ ไปติดตามการรับชมการสปอยได้ใน Sweet and Sour รักหวานอมเปรี้ยว นำแสดงโดยจางกียง แชซูบิน จองซูจอง หนังเปิดเรื่องมาที่การเริ่มต้นพบกันของคนไข้อีจางอายอก วิศวกรหนุ่มหุ่นหมี ที่เพิ่งได้งานหมาดๆแต่ดันต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว ด้วยโรคไวรัสตับอักเสบบี ระหว่างนั้นเขาได้เจอกับพยาบาลสาวคนสวยที่ friendly ดูแลเขาเป็นอย่างดีอย่างดาอึน เธอยังบอกให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่อย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องงาน เดี๋ยวทุกอย่างก็คงดีขึ้น ความน่ารักและใจดีของนางเอกเริ่มทำให้ฮยอกอ้วนชอบเธอโดยไม่รู้ตัว และนางเอกดูเหมือนจะเครียดกับการทำงานมาก จึงได้แอบมาสูบบุหรี่ เมื่อฮยอกอ้วนมาเห็นเข้า เธอถามว่าแปลกเหรอที่พยาบาลสูบบุหรี่ แต่เขาก็บอกว่าน่ารักดี เมื่อนางเอกเห็นเขามองแหวนเธอ เธอก็บอกว่าเป็นแหวนรุ่น นางเอกรู้ว่าฮยอกอ้วนเพิ่งได้งานประจำทำ เธอก็อดบ่นเรื่องตัวเองไม่ได้ว่าเขาโชคดีกว่าเธอมาก เพราะเธอเป็นแค่ลูกจ้างชั่วคราวเท่านั้น ถูกโขกสับยังกับทาส แถมยังต้องทำงานเป็นกะอีกด้วย และที่มาสูบบุหรี่ก็เพื่อช่วยปลุกให้ตัวเองตื่น แล้วหัวหน้าพยาบาลก็ดันเดินผ่านมาพอดีนางเอกที่กลัวโดนจับได้ จึงได้แกล้งเป็นดุฮยอกอ้วนว่าอย่ามาสูบบุหรี่ตรงนี้ฮยอกอ้วนก็เลยต้องรับหน้าไปอย่างงงๆ วันต่อมานางเอกก็มาขอโทษเขาเรื่องบุหรี่ แถมเธอยังหิวข้าวมากจนแอบกินข้าวในจานของเขาด้วยฮยอกก็บอกว่ากินด้วยกันก็ได้ เขาไม่ว่าอะไร หลังจากวันนั้นนางเอกก็ยังมาแอบหลับในเตียงของฮยอกอ้วนอีกด้วยฮยอกอ้วนที่แอบชอบนางเอก เขาก็คอยเอาของกินมาให้เธอ คอยปลุกเธอเวลาเธอหลับ กลายเป็นฝ่ายคอยดูแลนางเอกบ้าง ต่อมาอาการของเขาก็ดีขึ้น จนหมอบอกว่าอีก2วันก็ออกจากโรงพยาบาลได้ แต่เขาก็ยังอยากอยู่ที่นี่ต่อ เพราะหลงรักนางเอก และกะว่าจะสารภาพรักกับนางเอกก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล แต่แล้วเขาก็ต้องแฮวเพราะวันนั้นนางเอกดันลาหยุด เมื่อพ่อกับแม่มารับ เขาก็ต้องกลับบ้านอย่างเซ็งๆ ต่อมาฮยอกอ้วนก็กลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อหาเบอร์โทรของนางเอก แต่ดันจดมาไม่ครบ เขาเลยเอาเบอร์มาสุ่มโทรหาไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็พบเบอร์ของนางเอก แหมโคตรมีความพยายามจริงๆ นางเอกก็ถามว่าใช่พี่ฮยอกใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ นางเอกเลยเล่าว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยดีเลยลาหยุด 2-3 วัน เมื่อฮยอกอ้วนรู้เข้าก็รู้สึกเป็นห่วงนางเอกมาก แล้วเขาก็อดถามไม่ได้ว่านางเอกรู้สึกยังไงกับเขา ที่ทำดีกับเขาไม่ได้เห็นเขาเป็นแค่คนไข้ใช่ไหม แล้วก็สารภาพว่าชอบนางเอกมากจริงๆ นางเอกเลยชวนเขามาหาที่บ้านฮยอกอ้วนก็ดีใจมาก รีบขโมยรถหรูของพ่อ รีบขับไปหาสาวทันที เมื่อมาถึงฮยอกอ้วนก็รู้สึกเขินอายนางเอกมาก แถมเธอยังชวนเขาให้ค้างที่นี่ด้วย แล้วนางเอกก็นอนกอดเขาทั้งคืนฮยอกยังตื่นขึ้นมาเปลี่ยนหลอดไฟให้กับนางเอกด้วย แถมตอนเช้าก็ยังทำกับข้าวให้นางเอกกิน นางเอกรู้สึกซึ้งในน้ำใจของเขามาก จนร้องไห้ออกมา ขอบคุณเขาเรื่องเปลี่ยนหลอดไฟให้ แล้วก็เข้าไปจูบเขาฮยอกพยายามจะสานต่อ แต่นางเอกก็ห้ามเอาไว้ หลังจากนั้นฮายอกอ้วนก็กลายเป็นที่พักพิงทางใจให้กับนางเอก เขาดีกับเธอมาก คอยไปรับไปส่งเธอที่ทำงาน และเธอยังได้ชวนเขาไปเที่ยวที่เกาะเชจูด้วยกันด้วยนางเอกยังซื้อรองเท้าผ้าใบให้กับเขาเพื่อไว้ใส่เป็นรองเท้าคู่ตอนไปเที่ยวด้วยกัน และเขาสัญญากับนางเอกว่าจะลดหุ่นเพื่อให้ตัวเองผอมลงจะได้ใส่เสื้อคู่กับนางเอกตอนไปเที่ยวได้ จางฮยอกแฟนหนุ่มหล่อพร้อมเพรียวของนางเอก ซึ่งเธอมักเรียกเขาว่าพี่ฮยอก ทุกๆเช้าพระเอกก็จะคอยเอาขยะไปทิ้งก่อนออกไปทำงาน ซึ่งเขาทำงานเป็นวิศวกรอยู่ในบริษัทระดับกลางแห่งหนึ่งในอินชอน ต่อมาทางหัวหน้าจะส่งพระเอกไปทำงานกับบริษัทใหญ่เพื่อฝึกงาน 3 เดือน หากเขาโชคดีทำผลงานเข้าตาบริษัทใหญ่ที่นั่นอาจรับเขาเป็นพนักงานประจำ ทั้งความคาดหวังจากหัวหน้าและความมุ่งมั่นเพื่อให้ตัวเองได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พระเอกจึงรับไปทำงานที่บริษัทนั้น แต่มันดันอยู่ไกลถึงกรุงโซล พระเอกเอาเรื่องนี้มาปรึกษานางเอกว่านี่จะเป็นโอกาสที่เขาได้ทำงานที่ดี และมีเงินเดือนมากขึ้นนางเอกก็สนับสนุนเขาเต็มที่ แต่ในใจก็แอบเศร้าที่จะต้องห่างกับคนรัก ต่อมาพระเอกตัดสินใจไปซื้อรถคันหนึ่งที่ราคาไม่แพงมาก เพื่อเอาไว้ขับไปทำงาน แถมยังให้แหวนแทนใจแก่นางเอกด้วย เสมือนเป็นสัญญาตีตราจองแห่งความรัก พระเอกต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานที่โซล แถมระหว่างทางก็รถติด และได้เห็นชีวิตคนทำงานที่ต้องตื่นเช้า บางคนแทบไม่อาบน้ำมาด้วยซ้ำ พระเอกเห็นก็นึกบ่นในใจว่าคนพวกนี้ช่างไม่รู้จักเตรียมพร้อมเอาซะเลย เมื่อมาถึงที่บริษัทใหม่ ผู้จัดการก็แนะนำว่าคุณอีจางอายอกจะมาร่วมงานกับโครงการใหม่ของเราด้วย พระเอกก็ออกอาการงงเล็กน้อยที่ทางบริษัทใหม่เรียกชื่อของเขาผิด แล้วงานนี้ก็ดันมีสาวสวยที่ชื่อว่าโบยองมาทำงานในตำแหน่งเดียวกันกับพระเอกด้วย ซึ่งงานนี้กลายเป็นว่าพระเอกมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกคน ที่จะแย่งตำแหน่งพนักงานประจำกับเขา เขาจึงโทรไปบ่นกับหัวหน้าที่ทำงานเก่า ว่าดูท่าทางงานนี้ไม่ง่ายซะแล้ว มีคนอื่นมาทำงานด้วย และก็บ่นว่าเขาซื้อรถและเช่าห้องที่โซลอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้งานนี้จะทำไง หัวหน้าก็บอกว่าให้พระเอกตั้งใจให้มากๆ เมื่อกลับมาที่บ้าน พระเอกก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้นางเอกฟัง เธอก็แนะนำพระเอกไปว่าควรตีสนิทกับคนอื่นๆในบริษัทเอาไว้ เพื่อพี่จะทำงานได้ง่ายขึ้น รุ่งเช้าพระเอกจึงรีบซื้อกาแฟเพื่อเอามาให้เพื่อนๆที่บริษัท โบยองเห็นเข้าก็รีบเข้ามาช่วยเอากาแฟไปแจกเพื่อนๆ รวมทั้งผู้จัดการกลายเป็นได้หน้าไปเองซะงั้น ทำเอาพระเอกถึงกับออกอาการเซ็งๆ ที่ได้มาเจอคู่แข่งนิสัยแย่ๆแบบนี้อีก แถมยังไม่จบ โบยองยังหลอกให้พระเอกทำงานผิดๆ ส่งหัวหน้าจนโดนหัวหน้าตำหนิอีกด้วย เรียกว่าร้ายซะจนพระเอกอยากหาทางเอาคืนแก้แค้นให้เจ็บเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้นางเอกฟังด้วย ด้วยความอารมณ์เสีย แต่พอนางเอกอยากเล่าเรื่องคนไข้ของเธอบ้าง พระเอกกลับไม่สนใจฟัง แล้วนางเอกก็ชวนพระเอกไปเที่ยววันคริสต์มาสที่เกาะเชจูด้วยกัน เธอขอให้พระเอกช่วยจองให้หน่อย แต่พระเอกก็เครียดกับงานมาก จนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น และบอกให้นางเอกเลือกแล้วก็จองเองแล้วกัน วันต่อมาที่บริษัท เมื่อโบยองเสนอผลงานสะพานที่เธอออกแบบ คราวนี้พระเอกก็รีบแย้งทันทีว่าพื้นที่ตรงนั้นมีความเสี่ยง การดีไซน์สะพานควรตรวจสอบใหม่ เรียกว่างานนี้หักหน้าโบยองได้อย่างสะใจ เพราะทางบริษัทต้องรื้องานมาให้ออกแบบกันใหม่หมด การเอาคืนของพระเอกทำให้เขารู้สึกสะใจที่เห็นโบยองนั้นต้องทำงานอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อให้งานสำเร็จทันเวลา และในบริษัทใหม่พระเอกยังได้เจอเข้ากับลุงยามที่ใส่สูทท่าทางแปลกๆแถมยังพูดจาแปลกๆยั่วยุเขาในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวอีกด้วย หลังจากทำงานเสร็จพระเอกยังคงรีบกลับบ้านเพื่อไปสวีทหวานแหววกับคนรัก และนางเอกก็ต้องรีบตื่นเช้ามาทำงานในตอนเช้า เป็นแบบนี้แทบทุกวันนางเอกเห็นเขาทำงานเหนื่อยมาก จึงได้บอกให้เขามาหาเธอแค่วันหยุดก็พอ เมื่อพระเอกกลับมาทำงานก็ได้เห็นความบ้าคลั่งทำงานอย่างหนักของโบยองจนไม่ยอมกลับบ้าน แถมน้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบอีกเรียกได้ว่าซกมกมากๆ พระเอกก็ได้แต่มองเธอโดยไม่เข้าไปช่วยเหลือ เพราะอยากแกล้งเธอที่ชอบอวดดีและอยากเอาชนะเขา แล้วในเย็นวันหนึ่ง ไฟในบริษัทก็ดับ ลุงยามก็โผล่มาแนะนำว่า เมื่อมีโอกาสมาถึง พวกมือโปรจะคว้ามันไว้ พวกมือสมัครเล่นจะเอาแต่คิดจนพลาดมันไป พระเอกเริ่มทนเห็นโบยองทำงานคนเดียวเหมือนคนบ้าไม่ได้ และเธอก็บ่นโวยวายว่าเธอเองก็อยากกลับบ้านไปนอนพักเหมือนกัน แต่เพราะงานไม่เสร็จทั้งที่มันควรออกมาดีด้วยซ้ำหลังจากนั้นพระเอกจึงช่วยเธอคิดและปรับปรุงผลงาน เพื่อให้มันเสร็จตามกำหนดเวลา และเขาก็ยุ่งจนไม่มีเวลากลับไปหานางเอก โปรเจกต์การสร้างสะพานผ่านไปได้ด้วยดี จนได้รับคำชมจากบริษัท หัวหน้าจึงพาทุกคนออกไปเลี้ยง และโบยองก็ดื่มจนเมา แถมยังรีบประจบประแจงหัวหน้า ต่างกับพระเอกที่ยังคงนอบน้อม หวังให้หัวหน้านั้นชื่นชมในผลงานของเขามากกว่าการสอพลอเพื่อเอาหน้า น้องใหม่ไฟแรงอย่างพระเอกและโบยองได้รับคำชมจากหัวหน้า ก็แอบโดนพนักงานคนอื่นคอมเมนต์เบาๆ หลังจากทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันมากขึ้น จากคู่แข่งก็เริ่มกลายเป็นคู่หู ช่วยเหลือกันทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจ ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น แล้วพระเอกก็มัวแต่ทำงานจนไม่กลับไปหานางเอก แม้แต่ในวันหยุดความใกล้ชิดของพระเอกกับโบยองในฐานะเพื่อนร่วมงานกลับเริ่มทำให้พระเอกรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมานิดๆ แต่เขาก็ยังคงหักห้ามใจตัวเองไว้ได้ ไม่ทำอะไรเกินเลย และไม่ทำให้เธอคิดไปไกลด้วย โปรเจกต์งานที่ทั้งคู่ทำร่วมกันถูกอนุมัติให้สร้าง ถือเป็นความสำเร็จในฐานะน้องใหม่ในบริษัทได้เป็นอย่างดี โบยองจึงออกมาเลี้ยงเหล้าพระเอก เมื่อนางเอกโทรหาเขา เขาก็โกหกนางเอกว่าไม่ว่างกำลังกินเลี้ยงกับที่บริษัทนางเอกกลับมาบ้านด้วยความเงียบเหงา ไฟที่ห้องติดๆดับๆ ก็ไม่มีพระเอกคอยเปลี่ยนให้เหมือนเมื่อก่อน ในคืนหนึ่งที่ทำงานกลับกันจนดึก โบยองที่แอบมีใจให้พระเอกก็เริ่มมีท่าทีอยากสานสัมพันธ์กับเขา แต่พระเอกก็ยังคงหักห้ามใจตัวเองเอาไว้ รีบกลับบ้าน ลุงยามยังออกมาเตือนว่าออกไปอย่างนี้มันจะทำให้อึดอัดใจได้นะพระเอกฝ่าฟันรถติดจนกลับบ้านมาหานางเอก แต่เมื่อมาถึงบ้านก็ดันเจอนางเอกใช้ให้เอาขยะไปทิ้ง คนกลับมาเหนื่อยๆก็ไม่มีอารมณ์จะทำ ทั้งคู่จึงได้หงุดหงิดใส่กันเพราะเรื่องทิ้งขยะ ซึ่งนางเอกเองเธอก็ทำงานหนักจนเหนื่อยเหมือนกัน แล้วเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าประจำเดือนไม่มา ท่าทางของพระเอกเริ่มเครียดและบอกให้นางเอกนั้นไปหาหมอเพื่อตรวจให้แน่ใจอีกครั้ง พระเอกกลับมาทำงานด้วยความเครียดด้วยความไม่พร้อมที่จะมีลูกในตอนนี้ เพราะเขาคิดว่ายังมีหน้าที่การงานไม่มั่นคง นางเอกท้องได้4 สัปดาห์แล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่จึงตัดสินใจไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง หลังจากทำแท้งเสร็จนางเอกก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน โดยมีพระเอกคอยดูแลเธอข้างๆ ไม่ไปทำงาน ในใจของเขาก็เป็นห่วงนางเอกมาก แต่ที่ทำงานก็ยังโทรมาตามตลอด ทั้งๆที่เขายื่นลางานไปแล้ว เมื่อนางเอกเห็นแบบนั้นจึงได้บอกให้พระเอกกลับไปทำงานเถอะ เธอไม่ได้ป่วยอะไร แค่รู้สึกไม่ดีเท่านั้นพระเอกจึงได้กลับไปทำงาน ระหว่างทำงานพระเอกก็ส่งข้อความมาบอกว่าเสร็จงานแล้วจะรีบกลับ บอกให้นางเอกดูแลตัวเองดีๆ พระเอกรีบกลับมาบ้านและตื่นไปทำงานในตอนเช้า จากอินชอนไปโซลเป็นอยู่แบบนี้ตลอดหลายวัน ทั้งเหนื่อยล้าและง่วงมากในตอนเช้า แต่ก็ยังไปทำงานโดยไม่ขาดจนวันหนึ่งก็เริ่มมาทำงานสาย โดนหัวหน้าตำหนิ โบยองเห็นถึงความผิดปกติของพระเอก ที่เขาแอบหลับในเวลาทำงาน และเหนื่อยล้าในการเดินทาง จึงได้บอกให้พระเอกตั้งใจทำงานกว่านี้ ไม่งั้นอาจไม่ได้บรรจุเป็นพนักงานประจำก็ได้ พระเอกที่หวังก้าวหน้าจึงได้กลับมามุ่งมั่นทำงานอีกครั้ง และเริ่มไม่มีเวลาให้นางเอกอีกพอถึงวันหยุดนางเอกชวนเขาไปเที่ยว แต่พระเอกก็มาด้วยแบบคนไม่มีกระจิตกระใจบ่นแต่ว่าเหนื่อย ซื้อของเสร็จก็บอกให้รีบกลับ นางเอกอดน้อยใจไม่ได้ จึงได้ถามว่าการมาเจอเธอมันเหนื่อยมากเลยเหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่เพราะช่วงนี้เขางานยุ่งมากๆ นางเอกก็บ่นบางว่าเธอเองก็งานเยอะและเหนื่อยมากเหมือนกัน แต่ก็ยังอยากมีเวลาอยู่กับเขา เมื่อเห็นเธอร้องไห้ เขาจึงได้ขอโทษเธอและปลอบใจว่าอย่าร้องไห้เลยนะโบยองคนสวยของพี่ นางเอกแอบอึ้งไปเล็กน้อยระหว่างทางที่พระเอกขับรถไปซื้อเบอร์เกอร์ นางเอกจึงได้ถามเขาว่าโบยองเป็นใคร เขาก็บอกว่าเพื่อนที่ทำงาน นางเอกจึงได้ถามว่าเรียกเพื่อนที่ทำงานกันแบบนี้เลยเหรอ ดูสนิทชิดเชื้อ พระเอกบ่นที่นางเอกทำท่าทางระแวงเขา และอธิบายว่าไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆ นางเอกยังคงไม่เชื่อใจเขา ทำเอาพระเอกหงุดหงิดมากขึ้น และบ่นกลับว่าคนกลับมาเหนื่อยๆ นางเอกก็บอกว่าต่อไปถ้าไม่ได้คิดถึงเธอก็ไม่ต้องกลับมาหรอก พระเอกก็บอกว่าที่มาก็เพราะคิดถึงและสงสารด้วย นางเอกร้องไห้แล้วก็ถามว่าสงสารฉันเหรอ ฉันสงสารลูกของเราที่พี่ถอดใจมากกว่า พระเอกโกรธที่นางเอกพูดแบบนั้นทำเหมือนเขาเป็นคนผิดคนเดียว เขากลับโซด้วยความโกรธ เขาไม่เคยนอกใจเธอ ทุกอย่างแย่ลงหลังจากทั้งคู่ทะเลาะกัน ต่อมานางเอกก็ส่งแหวนคืนให้กับพระเอกหลังจากทุกข์ใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระเอกที่ว้าเหวและรู้สึกผิดหวังกับความรัก จึงได้คว้าโบยองสาวสวยคนสนิทที่อยู่ข้างกายเขามาปลอบประโลมใจ สานสัมพันธ์รักกับเธอ ทั้งคู่แอบคบหากันหลังจากนั้น ต่อมาพระเอกเห็นข้อความแจ้งเตือนไปเที่ยวที่เกาะเชจูที่เคยจองกันไว้กับนางเอก และเห็นรูปโปรไฟล์ของนางเอกยังคงเขียนว่าฮายกรักดาอึนทำเอาพระเอกรู้สึกผิดขึ้นมาทันที และรู้สึกหงุดหงิดที่นางเอกไม่ยกเลิกไปเที่ยวเกาะเชจูต่อมาที่บริษัทมีเลี้ยงฉลองงานที่เสร็จสมบูรณ์ ทุกคนในบริษัทเข้ามาขอบคุณพระเอกกับโบยอง ที่ทำผลงานได้ดีทำให้งานสำเร็จลุล่วง แต่กลับเป็นว่าบริษัทไม่ได้จ้างทั้งคู่ให้เป็นพนักงานประจำแต่อย่างใด อ้าว ใช้งานเสร็จก็ถีบหัวส่งกลับซะงั้น ทั้งคู่อดเสียความรู้สึกกับบริษัทไม่ได้ แถมยังต้องออกมากินเลี้ยงกับพวกคนในบริษัทอย่างเซ็งๆ โบยองถามพระเอกว่ากลับไปอินชอนแล้วเขาก็ยังได้เป็นพนักงานประจำใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าใช่ พระเอกก็ถามเธอบ้างว่าจะเอายังไงต่อไป เธอก็บอกว่าคงกลับไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อสร้างโปรไฟล์ยกระดับให้ตัวเองดูดีขึ้นเพื่อจะได้ทำงานประจำในบริษัทที่ไหนสักแห่ง พระเอกนั่งเล่นโซเชียลก็ยังเห็นนางเอกไปเที่ยวที่เกาะเจจูในวันคริสต์มาสเขายังคงรักนางเอกอยู่จึงตัดสินใจจะไปหานางเอกเพื่อขอคืนดีกับเธออีกครั้งแล้วพระเอกก็กลับไปหาแหวนที่นางเอกคืนให้แล้วกะจะรีบไปหานางเอกดันเจอลุงยามบอกว่าถ้าพลาดรถแท็กซี่สักคันหนึ่งนายอาจจะเจอรถคันอื่นก็ได้แต่ถ้าทำใครสักคนหลุดมือมันจะไม่มีอีกแล้วพระเอกรีบนั่งรถแท็กซี่มาหานางเอกที่สนามบินในใจก็วาดหวังเพื่อขอคืนดีกับนางเอกให้กลับมารักกันอีกครั้งเมื่อรถวิ่งผ่านหน้านางเอกไปพระเอกก็บอกให้รถรีบจอดแล้วเขาก็ลงจากรถรีบวิ่งไปหานางเอกด้วยความหวังเต็มหัวใจแล้วก็ยังเห็นนางเอกโบกไม้โบกมือให้อีกแล้วเขาก็ชนเข้ากับฮยอกอ้วนนางเอกรีบเข้าไปดูฮยอกอ้วนทันทีพระเอกได้แต่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราว3 เดือนก่อนฮยอกอ้วนเข้าไปรับการรักษาไวรัสตับอักเสบบีจนเขาตกหลุมรักนางเอกส่วนพระเอกเจอกับนางเอกเมื่อ2 ปีก่อนเขาขาหักจนต้องเข้าโรงพยาบาลและได้นางเอกที่เป็นพยาบาลคอยดูแลจนเขากับเธอรักกันและทั้งคู่ก็คบหาเป็นแฟนกันทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาเรื่อยๆจนพระเอกได้ไปทำงานที่บริษัทใหม่ความเหงาความห่างไกลจากระยะทางที่ไม่ได้เจอกันความว้าเหว่เริ่มทำให้นางเอกเปิดใจรับพยักอ้วนเข้ามาประกอบกับช่วงเวลานั้นเธอเริ่มตั้งท้องอ่อนๆเขายังคอยดูแลเธอตอนเธอหิวและแอบหลับในที่ทำงานนั่นเองเมื่อนางเอกผิดหวังกับความรักถึงขีดสุดเรื่องที่พระเอกให้เธอทำแท้งนางเอกเสียใจมากและพระเอกก็ไม่มีเวลาให้เธอแถมทั้งคู่ยังทะเลาะกันอีกนางเอกจึงได้ move on ไปหาพี่ฮยอกอ้วนและคบกับเขาจริงจังหลังจากคืนแหวนให้กับพระเอกพระเอกได้แต่อึ้งกับสิ่งที่เห็นตรงหน้านางเอกเป็นห่วงเป็นใยฮยอกอ้วนอีกคนโดยไม่สนใจเขาแถมยังทำเป็นคนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนางเอกไม่มองหน้าพระเอกด้วยซ้ำพระเอกกลับไปด้วยความโกรธและผิดหวังกับชีวิตงานก็ไม่ได้คนรักที่คบหากันมานานก็มีคนอื่นไปแล้วแม้นางเอกจะไปเที่ยวกับฮยอกอ้วนแต่ดูเหมือนเธอก็ไม่ได้มีความสุขมากนักกับสิ่งที่เธอเลือกในใจลึกๆก็คงยังคิดถึงพระเอกอยู่แต่คนเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปพระเอกกลับเข้ามาในงานเลี้ยงก็ยังเห็นโบยองได้ตั๋วจากบริษัทไปเที่ยวเกาะเชจูด้วยเรื่องมันช่างชีช้ำกะหล่ำปลีเขาจึงคิดว่าเรื่องราวต่างๆมันผิดพลาดตั้งแต่ตรงไหนเพราะเขาเองก็เหนื่อยกับการทำงานที่หวังจะให้มันก้าวหน้าในชีวิตแล้วเขาก็คิดได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะหัวหน้าแผนกที่ส่งเขามาทำงานในบริษัทใหญ่จริงๆแล้วคนที่ต้องมาทำงานในบริษัทใหญ่ตั้งแต่แรกที่บริษัทวางตัวไว้ก็คืออีจางฮยอกอ้วนแต่เขาดันป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีซะก่อนพระเอกก็เลยต้องมาแทนในตอนที่บริษัทใหม่แนะนำตัวพระเอกยังเรียกชื่อว่าอีจางฮยอกเลยแหมบางทีนี่อาจไม่มีใครผิดแต่มันอาจเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะพระเอกก็หาเรื่องโยนความผิดให้กับใครสักคนที่ไม่ใช่ตัวเองตามสัญชาตญาณของมนุษย์เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแล้วพระเอกก็กะจะหาคนมาดามใจให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นจึงได้บอกกับโบยองว่าอย่าไปเรียนต่อเลยฉันรักเธอนะ แล้วก็เอาแหวนวงนั้นแหละกะจะใส่ให้เธอ แต่โบยองก็รีบห้ามเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเธอยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอกนะ พระเอกก็รีบเก็บแหวนแก้อาการหน้าแหกของตัวเอง แล้วหนังก็จบลงด้วยความชิบหายของพระเอกที่ต้องผิดหวังทั้งเรื่องงาน และดันมาเสียคนรักไปด้วย แล้วสาวใหม่ก็ยังไม่คิดจะจริงจังด้วยอีกต่างหากหนังสะท้อนสังคมการใช้ชีวิตการทำงานได้ดีเลยล่ะ บางครั้งที่เราไขว่คว้าหาความสำเร็จในชีวิตจนละเลยสิ่งที่มี พอรู้ตัวอีกทีก็พบว่าเราไม่เหลืออะไรแล้ว ดังนั้นจงดูแลความรักให้ดีๆ ก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาสดูแลมันอีก หลายคนสงสัยว่าลุงยามคือใคร ก็คงเป็นความรู้สึกนึกคิดมาในใจของพระเอก ที่คอยคิดทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เป็นความคิดที่พระเอกหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำต่างๆของตัวเองนั่นแหละ